นี่เขานอนแบบเขานอนแบบมีความสุขมากนะคะ เขานอนแบบมีความสุขมากเลยค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนวิดพื้นที่วิดพื้นเมียวเมียวเออก็ดีค่ะ ไหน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 โอ้ยเมียวเมียวไหนเดี๋ยวสิกายกรรมกายกรรมกายกรรม กายกรรมแล้วก็กายกรรมกายกรรมแล้วก็กายกรรม เมียวเมียวเงยหน้าขึ้นสิคะลูก เงยหน้าขึ้นแล้วก็เงยขึ้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็เงยหน้าขึ้น เมียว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  เออ <laughs> ไอ้ยากายกรรมแล้วกายกรรมกายกรรมแล้วก็กายกรรมเมียวเมียว เมียวเมียวโอ้โอ้โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยสิคะลูกโชว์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  จ้าจ้า ไอ้ยะอืออืออ่าเตะซ้ายเข้าไปครับเตะขวาเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับอืม หยุดครับ